เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ปลา แล้วอยากปลา เอา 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 ยังพันยันยังเนี่ย ใส่ละปลาขึ้น
ไปเบิ่งอยู่ บ่ได้ไปเบิ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พากันมาหว่านแหเก่าครับ มื้อนี้มาเอาเหยาะนาพ่อใหญ่บ้องคือเก่าพี่น้อง เอาเหยาะน้อยๆ อีกแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังกักดังอยู่ครับ ตอนนี้กำลังกักดังครับ พี่น้องครับ พรานบ้องเก่า สวัสดีครับพรานบ้องครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาเล่นนาพรานบ้องคือเก่าครับพี่น้อง คักคักคักอยู่นี่ก็บ่แม่นไผครับนี่ นี่ <laughs> สวัสดีครับพรานออด
ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าไปเอาบักหอยคันหว่างวานนี่
แม่นครับ แม่น
มื้อนี้นะครับ อันพรานออดกี่บวชอีกอ่ะ
เอา อันนี้ก็พรานเถียนครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพรานเถียน
สวัสดีครับ
เป็นไงก่อน ก็ได้ยินข่าวว่าไปบักหอยคันวะ
ว่านนี่ไปนั่นในบ้านไอ้หนองแก้ โอ้ หนองคันครับ ไปว่านนี่ได้มีหอยจูบ ปลากะคันคือแล้วครับ ปลากะ แต่ว่ามันหนึ่งคันก่อนครับ เลยเอาปลาไว้ได้ครับว่านนี่
เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พรานบ้อง พรานเถียนครับ พรานออดพี่น้องกำลังกากดังอีกส่วนหนึ่งอยู่ครับ กากดังเสร็จแล้วที่นี่ก็สิได้รื้อเหยาะแถวนี้นะครับพี่น้อง ครับ ใส่ไว้บ่ใหญ่ดอกครับ ใส่เหยาะไว้ พ่อใหญ่บ้องเราขยันใส่เหยาะ มื้อนี้ก็อากาศสิเย็นๆ อยู่ครับพี่น้องครับ อากาศลมวีวียามมื้อเช้า
โอ้ย เวียนกรรมเนาะ
เอาครับพี่น้อง มาที่นี่ก็รื้อเสร็จแล้วครับผม รื้อหญ้า รื้อไม้ รื้อหยังออกจากห้วยเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ไม้หลายเติบอยู่ครับ รื้อเสร็จแล้วก็สิลุยแล้วครับ มาที่นี่พี่น้องเอ้ย เอา พรานบ้องยองก่อนหมู่แล้วครับ อันดับแรก เอาละเว้ย พันออดขึ้นแล้วเว้ย นั่น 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 โดดแล้ว โดดแล้ว
ว่านแหซ้ำ ตอนมันฮือคือยังบ่อนอยู่เนาะ บ่อนมันบ่
แม่นครับ
ยังล่ะ ปลาถั่ว ไม่ว่า ว่า
สองผืน สองผืน
ไม่สูง
มาแล้ววะ ออกมาแล้ววะ โอ้ ผู้ตั้งชื่อให้ก็ซื้อตั้งชื่อว่าลูกการน้องไม่สม
มันบ่แม่น เห็นเขาเอาหยังมาว่างก็อยาก เดี๋ยวนี้อยากใส่ดองน้ำข่อยหมดแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ว่า
เออ
อ่ะ มาห้าวเบิ่งพี่น้อง ไอ้บาทแรกนี่ ว่านบาทแรกขอห้าวก่อน
มีแฮงมีคือลมจะ
โอ้ ลมขึ้นมาแล้ว ลมแม่ลมแห้งเดี๋ยววะ
หนาวบาด
โอ้ ลมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ วีวีแล้วครับ ห้าวก่อนหน้าบาทแรก แหกหมานบ่ เอาสูตรไง โอ้ ยกแรกแหกหมาน มีแต่ใบไม้พี่น้องเอ้ย ยกแรกแหกหมาน ขาวตัวเดียว <laughs> อ่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ยังกลับมาตะบอกอะไรหรอวะ
ฮะ ไม่
ยังว่าเลิกเขาก็เลยบ่ไปยังวะ
เขตไปเขตมันเลยไหม ไปหมุนบ่อนก็บ่อน
ห้าศูนย์ตัวนี้ เดี๋ยวยัน เดี๋ยวเราไปหาเจ้าแดดอยู่ ครับ
มันคือคนดูถึงมือให้
ถ้าผม
เอาเหมาผู้เดียวเลย
มันกล้องมันแดดมันส่องกล้องมันบ่เห็นคน
เหมาผู้เดียวเลยท่าน
โอ้
โอ้โห ปลาตองอะ
ใบไม้กับปลาตองตัวนึง
ปลาขาวตัวนึงเอาตัว
แยกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สองบอลนี่มันเด้
ปลาตอง ใช่เลย นี่พี่น้อง ปลาตองเกียบตัวนึง
โอ้ คุณอ่ะ โอ้ เอาไป
บักนี่
ปลามาทั้งคุณอ่ะ
หน้าด่างข้างนี้เลยนี่
สองอย่างว่ามันบ่อนนี่นะ
เออ มาหว่านเลย ยังมาหว่านเลย ยังว่าหน้าด่างเลย นั่นครับผมพี่น้อง พรานบ้องเอาขึ้นแล้วปลานิล
ปลานิล ปลานิลบ่อน
เออ ตัวงามอยู่เว้ย ตัว แล้วก็เห็นดอก นะ ปลาใส่ของก่อนไหม ปลาตอง งามมัน
ปากกา
เอา
เป็นอะไรถึงเป็นอะไรหัวหน้า
โอ้ ปลายัง ปลายังไงบ้าง ปลายังไง
กดว่า
ปลากดพี่น้องครับ ตัวงามอยู่ ครับ ปลากด เออ ตัวงามไป โอ้ หมดแล้วเว้ย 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 เอามันอยู่ เอามันอยู่ โอ้ ปลายัง ปลายัง เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย ไม่ ไม่ เอาดีนะ เอาดีนะ
ตั้งกล้องอยู่ไส
ครับ พานฟองนี่ปลาค่อใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับว่า ฟ้าวนอกกันบ่
ฟ้าวนอก
ตีมวยใหญ่ฟ้าวนอกเลยเห็นบ่
บ่นอกบ่ได้เด้ ตั้งกล้องอยู่ไส ความสามารถเฉพาะตัวเนาะ
นั่นครับพี่น้องครับ โอ้ บ่ครึ่งโลอยู่บ่ลูกพี่นะ
ครึ่งโลแล้วเนาะ
เออ ใส่ละท่านเฮียน นะครับ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยอีกแล้ว ยังพันเฮียนยังอ่ะ
ของแท้ครับ
ของแท้ ใส่ละปลาคือมีแต่เหยาะแท้ คือมีแต่ใบไม้แท้ เอามาสร้างบ่
เมียนจ้ะ
อ๋อ คือมาสร้างคักสร้างแน่ คือมาขึ้นสูงกว่าบาทแท้
เอาทางไหน เดี๋ยว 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 ห้วย
งามงาม นั่น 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 โดดออกแล้วปลาขาว
บอกเดี๋ยวนี่ก็บ่ฟังเนาะ
เอาเลย หนึ่ง สอง สาม งาม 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 งาม
ไปคดีโล่งบ่
นะ แหหน่อยมาลุยแล้วไปที่นี่ เออ แหหน่อยมาลุยกันนะ
นี่เจ้าหัดเมียบ้านก็ได้เห็นผลก็เรียกกันแล้วนะ บ่อายเด็กอายนี่ก็สิพ่อคนเนาะ
ปากกันนี่เป็นยัง
ไม่นี่ก็ โอ้ย หกไหลได้หมดเลยนะ
เนี่ย นั่น เอาไว้หมู่นี้คือหกใช่ปะ เอาไอ้ไข่กล่องนี่หมดเลย เอาคือข้ามไปข้ามมาเลยลูกพี่
โอ้ย จักหมดหรอก
ข้ามไปข้ามมาเถอะ ฟังก่อน ฟังก่อน แม่มึงฝ่าแม่ว่าติ
โอ้ย อันนี้
แต่ว่าถ้าหว่านแล้วบ่งุ้มก็บ่ได้หยังมัน
แม่น ถูกต้อง
ห้าหกตัว ซุ่มก่อนนะ ซุ่มหาปลาขาวหน่อยก่อนนะ โอ้ ใบไม้ที่หลายเลย เอ้ย ตัวบ่นี่ สองตัว สามตัว โอ้ย ออกไปเบิด เอา อายุครับพี่น้องนี่ สามตัว ปลาขาวใหญ่ สามตัว สี่ตัว อ่ะ พอได้อยู่ได้กินครับผม <laughs> โอ้ คือสิมักแท้โพดเนี่ย แสดงว่าซุ่นปลาบ่อยู่นั่นน่ะ
บ่แล้ว
ฮะ
ไม่ก็น่าสนุก กินเด็ก
มากวนสมองกูซะเนาะ มาบุญไปกูสอนเดี๋ยวนี้แม่ โอ้ย กูละวนเข้ามาแล้ว
ไล่เข้ามา ไล่มา
โอ้ย
มันไต่เข้าด้วยเนี่ย ไต่เข้าด้วยเหรอ ต่ำด้วย
เอาขึ้นมาตัวใหญ่เลยสวะ
ฮะ
เอาเจ้าเอาขึ้นมาตัวใหญ่แล้วเราเห็นเหลือใจฮักเด้เนี่ย
ไปละ
เฮ้ย ที่จริงที่เซ็ตกูแล้วเด้หนูนะ
โอ้ย ไปวัดนั่งเก่งอยู่ตัวท่อคุ้ยนี่ บ่ได้วะนี่แม่
อุ้ย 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 เอาแล้วเว้ย เอามุมเดียวกันเลยเว้ยครับ พานที่ พานนั่นน่ะ เอา เอา เอามุมเดียวกันเลยพ่อง อ้าว
ตายเท่าไหร่พี่น้อง
โอ้ย ใครว่ามือนี่บ่ถึงล้มดอก
ใครอยู่มื้อนี้
โอ้ เอามุมเดียวกันเลยตัวนี้
มุมเดียวกัน
มันเป็นถ้ำเข้าไปบ่
อันเป็นถ้ำครับ
เอามาเดี๋ยวแม่
ถ้ำเลิกบ่
ตัวเดียวเท่านั้นละ
ถ้ำเลิกบ่
ถ้ำ ถ้ำ ถ้ำ
ว่า
เอาขึ้นมา
เออ
จับออกมา อย่าไปปีนมันนะ มันตาย
ตัวงามเลย
จับมาโลด
บ่แล้ว
เจ้าขึ้นมา จับอยู่ในหันโลด ว่าใส่เดี๋ยวถุงโลด
เอาพี่
ปลา เราย่านปลาหลุดมือ เราสิเอาขึ้นทั้งแหเลย
เออ
เจ้าขึ้น เออ เอาขึ้นมาสิแตกอีหยังดูเนี่ย ฮะ โน่นนี่เข้าใจว่า
เออ ใส่ ใส่ ใส่มาดู หันปลาด้วย
นะครับ
อันนี้ โอ้ ตัวงามเว้ย
สิเว้ย 3 ขีดได้ครึ่งโลตัวปลา
ไป ง่าย ปลาตัวนี้ครึ่งโลได้อยู่ละ
ตั้งเบ้า 3 ขีดมันสิใหญ่ครับนี่ เออ จะมาซัวเลยแถวนี้แล้วนี่ โอ้ย เดี๋ยวตรวจอายกูเนี่ย
อ๋อ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ เพิ่นปลดปลาหัวตะแล้ว เพิ่นเอาขึ้นมาหลายๆ ปลดปลาหัวตะแล้วพี่น้องเอ้ย พันออด โอ้ย เพิ่นขาเพิ่นมีแต่ต้มหอยคัน สวานแดงดิน
เอาอยู่บ่ซั่น ฮะ อีกจักหีบบ่ มัน อีกจักหีบบ่
แล้วแต่
เป็นอิ่มบ่ซั่น
โอ้ย
อิ่มก็พอ
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ พรานออดพี่น้องเอ้ย มวยไส้แซ่บตัวนี้ ไส้แซ่บ <laughs> ปิ้งปลาพี่น้อง บ่ปิ้งหลายดอกมื้อนี้ เพราะว่าปิ้งเทื่อใด ปิ้งเทื่อใดมันเหลือเท่านั้น
โอ้ ตาย กองโก งงใส่กัน
โอ้ย เขาขึ้นมดแดง มดแดงขึ้นกองเขา เอาข้อไหม ข้อ พี่น้องเอ้ย ข้อดี
ๆ ข้าตะวันไปแห่ได้พี่น้องเอ้ย ฟังแต่น้ำปลาไหลปิงที่ละ มันมีแม่ครัวมันปิงที่ละพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะหากินนำทุ่งนำท่า
เบิ่ง เบิ่ง เอาง่ายๆ ครับ ช้อนบ่มี เอามีดแทนช้อนก็ได้ครับ
จั่วชา จั่วชา จั่วชา
ทุ่งนาเฮาจังซี่ เฮ็ดง่ายๆ ครับ แซ่บๆ ง่ายมาก
สุดยอด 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 สุดยอดแล้วครับ
ได้ปลาไปเขาก็ได้ปลาไปเขา
เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ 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 นะครับ ปิ้งปลาขอกปลาขาวคือเก่าครับพี่น้อง ตำบักหุ่งคือเก่า ฮะ แซ่บๆ กันคือเก่าครับผม
หมูแก้วดีเลย ปลา ปลาคอ มัน
โอ้ย มายามใดก็ปิ้งแต่ปลาขาวสู่พี่น้องกินแท้ๆ บ่ได้แกง บ่ได้แกงปลาค่อใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่มี มีก็มีบางละโตสองโต มื้อนี้พรานเถียงก็ได้โตหนึ่ง สิไปอ้างเมียพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ข้างหลัง ไม่บ่หมื่น
อ๋อ เพิ่งได้ยินข่าวว่าหลายกัน
เออ
ฟังแล้ว
มาบ่
เอามาตัว
เฮ้ย มันหยังมันสุกว่ะ เนื้อมันทันบ่
เอาคนเอาหน่อยนะหมื่นวัด เพราะว่าเอาหน่อยมันจะได้ลง ได้ลงไว้นะ
มันสอง
ตัวน้อยๆ ยังดอก
เนาะ มุดลงไป เจ้าว่าขี้คร้านมุด ทันบ่ล่ะ
โอ้ย โอ้ย
กินเลย
อ่ะ มาอีกแล้ว พรานบ้องปลาค่อ
มีแต่ปลาค่อพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้อง
ไหนนี่
ปลาค่ออย่างเดียวพี่น้อง
โอ้ อันนี้ก็ปลานิลน้อยครับพี่น้องเนี่ย นี่ก็ปลานิลน้อย
นี่แหละครับ โอ้ นิลน้อยครับ
ถ้าเบิ่งปลาค่อใหญ่ พรานบ้อง เอาแม่ไอ้เสียน บ้านแล้วก็บ้านให้แม่
ขึ้นเงียบเนี่ย
เงียบมันละ มันขึ้นค่อยๆ ปลาใหญ่น่ะ เดี๋ยวเอาปลาขาวน้อยกลับบ้านเลย
ปลาดุกว่า
นั่นน่ะ ปลาดุกอะ โอ้ ครับพี่น้องครับ ปลาดุกอะ ตัวบักงามเลย เออ ตัวงาม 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 ปลาดุกอะ
ฮะ ตัวนั้นล่ะ ที่ว่าเหยียบ
ใส่ว่าปลาค่อ เอาขึ้นมาเป็นปลาดุก ไอ้ว่อง
โอ้ย ปลาบูนี่ พูดอะ โอ้ย นอนปลาค่อบ่แม่นล่ะ ลุดๆๆๆ เพิ่งบ่กล้า ยันมันออกตา
เอาละ โอ้ ปลากดน้อย
เว้ย บ่ดูเถอะ
เด้ เจ้าตัวมันใหญ่ไอ้ว่อง สองตัวมันบ่ทอปลาดุกเจ้าตัวนึงด้วย โอ้ย น้องเอ้ย เอ้า ปลากดอีกตัวหนึงอยู่ นี่เด้
มันก็หลายตัวแท้
เออ ห้าขึ้นมาก็มีปลากดอีกตัวหนึง คอยมึงบอกได้อยู่ ใช่แล้วปลากดอ่ะ เออ พรานบ้องหมานอีกแล้วปลากด
ปรากฏว่า นี่ก็
เนี่ย เอ้า หนึ่ง สอง สาม
สอง สาม
โอ้
งาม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 
บ่กบกันเนาะ
บ่
พอดีเด้อ
ไป
ปั๊บเลย
นั่นเพิ่นบ่โตย่างเขาเจ้า เห็นบ่ วานผู้เขาเจ้าตีนปั๊บเลยเห็นบ่ ไปดูนี่ ไปเอาตีนแหก่อน
โอ้ย น้ำเลิก
โอ้ โอ้
น้ำเลิก
เดี๋ยวถือมันยา
ไอ้เทียน ไอ้เทียนลงเอาไปถุงปลาเจ้าแม่ บ่ถุงปลา
ของเอาบ่เนี่ย
เออครับ นั่นแหละ ผมกำลังสิบอกว่าเอาของมาให้มันแม่
แสงมันสูงนี่
เอาครับ มาเบิ่งปลาพรานบ้องพี่น้อง ปลารวมแล้วมื้อนี้ โอ้ ปลาตองกาย ปลาช่อนใหญ่ ปลานิลใหญ่ โอ้ย ปลานี่ ปลาค่อได้หลายตัวจนนี่แม่
ว้าว เออ ทางบ่รบพุ่นเนาะ ขวงยวงจริง นั่นแล้วน่ะ
ปลากด
เพิ่นสิว่าตาบอดหรือตาถั่วก็อย่า เพิ่นบอกเพิ่นสิเว้าได้
ตัวเนี้ย
ครับ ใส่ละปลาพรานเทียนน่ะ
มึง โอ้ย
ไอ้พวกเนี้ยบอกความไหม
โซ่อยู่บ่เลย
ว่าได้ตัวเดียวก็โซ่โลดตัวเดียวน่ะ
ครับ ครับ
โอ้ วางลง วางลง
เอาพี่น้อง
โอ้ย
บอกหาปลาขาวก็เลยบ่ได้ปลาขาวเมียบ้านให้เมียเลย
ได้ปลาค่อ
นี่ปลาค่อครับ
นี่ปลาค่อ โอ้ ตัวงามอยู่ของพรานเทียน อ่ะ
ปลาขาวครับ
ครับ
เอา
ของงามๆ นี่ก็ของน้ำมนต์ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ย ปลาขาวหน่อย
มันพาลุยบ่ครับ
ปลานิล
มานี่ นี่นี่หวยครับยาบ
อ่ะครับ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง มันอยู่ครับ ได้ปลานิลอยู่ครับ ครับ อันนี้ของพรานออดครับพี่น้อง นั่น ครับ
ขาวครับพี่น้อง ขาว เพี้ยนปลา
เอาปลาตะเพียนได้ยามใดเนี่ย
เอาได้ยามมันได้
เออ
ปลาตะเพียนพี่น้อง พอแล้วแลงอยู่พี่น้อง
ครับผม พอแล้วแลงพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับผม ลาแล้วครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม อ่ะ โอ้ย อุปกรณ์ไหม เออ
มีหอด มีแนวหางหนูความได้วันนี้
ยอดแนวหางหนู
ทำไมต้องรอรุ่น
บ่แม่นความหมายของอุปกรณ์เต็มรถ แต่ว่าปลารวมกันแล้ว <laughs> โอ้ อ่ะ มื้อมันหมานก็คือว่านะ มื้อมันบ่หมานก็จำเป็นละพี่น้อง